อ๋อหนังเร่แล้วหนังเร่
โอยเขาทำเร่บนนู้นโบตาแก่เลยเขาทำประทานได้ ซึ่ง แบบแรกเป็นก้อนเยอะๆอย่างคือเขา แยกไว้
อืม
ซึ่ง ที่เร่แต่ว่าคนดินมัน
อืม
เขาจะค้นลงมานี่แหละ ค้นลงมาเตะตำนี่
เลือกใกล้เลยเลยนะ
เอ
มันกี่อย่างทำไมนี่
อเหมือนกันเนี่ย ซึ่งประกาศให้คนไปกับวันตีเต่านั้นเปิด หนังกันแล้ว แม่เอ้ยคนนั้นเนียน
<laughs>
<laughs> แต่ซึ่งก็มีพอกามาประมูลกี่เรนแล้วเลย มาคนหนังเป็นเตี้ยวเป็นเตี้ยวเป็นเตี้ยว
อืม
ซึ่งกลุ่มหนึ่ง10 คนกลุ่มหนึ่ง10 คนกลุ่มหนึ่ง10 คน
อืม
10 คนนี้ได้กองนั้น10 คนนี้ได้กองนั้น10 คนนู้นได้กองนั้น
อ๋อ
ซึ่งคนไม่รู้กี่ร้อยคน ซึ่งกี่เรก็มากองไว้แล้ว
อืม
ซึ่งอย่างนี้บางกองมันจะ
มีมากมีน้อยได้ปะนั้นนะ
ราคาดีว่า เมื่อว่าบางที่เราวันนี้ กองนั้นจะเรียกอะไรได้สักร้อย
อืม
ได้คนร้อย กองนี้บางที่ได้50 บาท
อ๋อก็เลยแต่ดวงของใกล้นะ
แต่ว่าเร็วส่วนมาได้วันร้อย ไปไม่แต่กี่ตัวโบงครับ พอเขา พอกามาประมูลกองขี้เรนเสร็จนะ
อืม
เขาก็แจกตาเงินรถเลย
อืม
ใบโรยกะลุยไหมทำไมอัน ใบปันไม่มีก็เพราะว่าก็ต้องแจกคน
ใบพันไม่มีที่ไม้ทำไม
ไม่มีที่ตรงไร
ใบพันเพิ่งมามีนี่
เออ
มีเตรียมใบ500แต่ว่ามันแจกที่500มันก็มากเกิน
เออ ซึ่งอันนี้ใบโรยแจกกันวู้ บางคนพอ นั่นเสร็จการรถยนต์ทุกคนรับนั้น
อืม
ซึ่งอาเด้งเตียน ขึ้นรถยนต์กันบอกว่าพอได้เสร็จคนละร้อยคนละร้อยวิ่งขึ้นรถยนต์กันอาปอนดึงกลับ ดึงกลับ เดินอาปอนว่าเดิน <laughs> ไม่ต้องขึ้นรถ เรามาอ้วกันเตวันหนึ่ง เล่นขึ้นรถยนต์กัน
แล้วแต่จริงก็ไปในรถยนต์นะ
เดิน ฮะ
แล้วก็ไปในรถยนต์นะ
มันก็
มันก็กลับมาเลยนะแต่เวลาเดินว่านะ
ไปตรงคนพระนู่มั่งพระของราชพระนู่มั่ง
อืม
พระ นาเร่มั่งอะไรแบบนี้
อืม
รถยนต์ก็มีรายการซึ่งเขาก็ตรงไปตัว ซึ่งไอ้รถที่มานาเร่อันนี้
มันก็นั่นเลย อืม
นาแดงวิ่งขึ้นเลย <laughs> มันดึงเรือตันเอากลับลงลงลงอ่ะก่อนว่าลงเดิน หน้าวัว ทำไมอะ ไปนั่งแกตีนเขารุ่น
อืมเอาข้างหลังนี่นะ
ข้างหลัง ปลาบนนู้นเกิดขึ้นไป แต่ว่าควายปลานานปลาตกไปนั้น เหมือนว่านี่ ด้นขึ้นเขาหยดเต้ารุ่งนู้นใช่ไหม
อ่า
เวียนไปแบบนี้ถึงด้านพระนี้
อืม อ๋อด้านที่ว่าไม่มีด้นปลานูนะ
ด้านพระนู้น
ที่ว่ายัง เป็นนั่นลงไป
ที่เขาขุดเรด้านพระนู้น
อืม
ซึ่งอันนี้ด้นเวียนขึ้นตีรุ่งมันนู่
อืม
ด้านพระนู้นเขาขุดเร
อื
ขุดปลูกโรงที่นี่พระนู้น
ม
ซึ่งเขารุ่นนี้ ไม่รู้ส้มเจอมันไม่ต่อไปข้างหน้า
ใช่
ก็กลัวว่ายุบ กลายเป็นเจอก็รุ่นเลย
กันตาข้างในกลวงก็มาแน่ไหม
แต่ว่าตรง เตเขาโลดรุ่งนี่ไม่รู้เขาลงไปห้าไม้ แต่ว่าตรงนี้ตรงนู้น ปลาหลุยไม่เป็นลุ่มลุ่มมัน ไม่มีเบอร์กันเลย
อืม เดี๋ยวกว้างปลานี้ก็ไม่คุดเหรอ หรือว่าคุดมั่งแต่ก็มันไม่พบอยู่ เหมือนเต่าปลานู่นนะ
ไม่มี เป็นว่ายรุ่นปลานู่น
อืม
นี่เนี่ยมันรุ่น ขึ้นลงมาจากตำนู่นนะขึ้นมาเปือขึ้นมาเปือขึ้นมาเปือ
อืม
พอเริ่ม โอ้ย
เอาขึ้นมาเปอร์ขึ้นมาเปอร์
มาเห็นพอรถวิ่งขึ้นไป
อืม
ยับอีเวียนนะยับอีเวียนนะ
ใช่มันก็เวียนออกไปข้างล่างนู้นนิดนึง
ยับเวียนนั่นตรงนี้ไง แต่เขาทำเร่กันแต่ว่าเป็นอ่าวใหญ่อยู่แล้วตรงนั้นค่ะ
อืม
ด่านพระอัน เริ่มตั้งแต่หน้าพระตีนนี่ ไปพนู เอาเติม
ขึ้นไปทางรอดข้างล่างแล้วก็ข้างบนกัน
แต่ ซึ่งด่านพระตกอันในก้อนมีด้นกันด้นแดงด้นดินแดง
อืม
จากของราชนั่นจากของราชขึ้น ไปด่านพระตกนั้น
อ๋อ
ซึ่งเราเดินขึ้นมาทุกวัน คือว่าคิดว่าขึ้นไปตอนเก้าหนึ่งเลย
อืม
ไม่ใช่ขึ้นแต่รุ่งนู้นแต่มันก็ขึ้นรุ่งพลัน ขณะด้นแดงนั้นมีรถยนต์วิ่งกันนั่นแรงๆ
อืม
หลังวันก็ขึ้นรถยนต์หลังวันก็เดินส่วนมาเดิน ซึ่งวันนั้นเดิน ขึ้นมาถึง แต่ว่าเมื่อเขานัดไว้นะว่าเมื่อว่าก็วันนี้ ก็เปิดให้ประมูล
อืม
ซึ่งพออยู่รักเปียวันนั้นซึ่งอยู่โตนั่นแล้ว พอไปวันนั่งนั่งนั้นเจียงมิ่นอยู่กลางทางเดินนั่น เมื่อวานรู้ ว่าคนที่เขา เนียน
อืม
คนเก้าวัน เมื่อคนมี ไอ้ไรกันเกณฑ์ไอ้ไรมันก็พูดไปก้ากันมันก็วัน กาลุยไอ้เรื่องโต้ระเบิดตายกาลุย
อืม
ไอ้ก็ระเบิดแดง ซึ่งบางคนวิ่งหนีไม่พ้น การลุยเรื่องตายก็ตายมา ซึ่ง นี่ก็ตายเหมือนเขาศูนย์
อ๋อ อืม
ไม่รู้ไป กว้าวรุ่มไม้ก็ว่ามันคือไม่รู้ โอ้ยิง เราไม่รู้ประวัติแต่ก็รู้
อืม เขาทืบจนรู้นะว่าใครได้
โอ้ตายรู้แต่ผมเด็กนั่นเด็ก
อืม